สวัสดีครับบ่าวดินสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เสาร์ของวันที่เก้ากรกฎาคมครับ อู้ยงครับพี่น้อง บ่าวดินเขามาหาน้องใหม่คือเก่าครับมื้อนี้มากับบ่าวโตบ่าวบอยครับแต่ไปคนละจุดนะครับ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับมาหอดกอน้องใหม่แล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกับบ่าวดินครับพี่น้องครับสวัสดีครับ เขาดงเขาดอนแล้วครับ มาสิได้บ่น้อครับ ยุ่งก็หลายหลายครับ ตัวเมืองเมือง ปู่เอ้ยย่าเอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากินเด้อ เดี๋ยวมันมัน กันเนาะ อู้ย มางมางเลยครับ ครับผม อู้ยยุ่งกับคอมเมนต์คักครับ มาโผดมาโผล่นุ่งครับ ป๊าดนอนนี่พี่น้อง อุ้ย นอนใหญ่ครับ ครับผมโอ้ย น้องกับโผดเรือครับพี่น้องเอ้ย มาโผดมาเหลือแท้ ต่อมือ โอ้ โอ้นี่พี่น้อง ป๊าด สวยมากเลยครับ หน่อนี้ เปิด นะ โอ้ย ถมไว้ครับ โอ้ย ยุงกัดบ่าวดิน โปโลกปก โอ้ย โอ้ย อะไรนะ อะปุ้ย ไม่ยังนี่ ไม่ยังนี่คือโผล่โผล่อยู่นี่ครับ โอ้ย ดูสิดูสิ โผล่นอกกอเลยครับ มาลุ้นน้ำกันกับเบาดินสิน้อยใหญ่บ่ครับ ครับ เบิ่งนอนนี่ มามาลุ้นน้ำกันครับพุ่นนะ เฮ้ย นี่เลยครับ พุ่นนะ นี่ไง มันสุดยอดจริงๆนะครับ อันทั้งเทียโยงมันหลายๆนี่ทั้งเทียกระทนบ่ได้อยู่เด้ครับเพราะว่าเพิ่นหลายอีหลีครับ หลายจนเฮานี่ <laughs> จนจนสิทนบ่ได้พุ่นละครับบ่าวดินนั่น ครับ โอ้ย งัดทางงัด ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่นัทหรือพี่นุชนี่แหละครับสั่งมาใหม่ครับบ่าวดินเด้อบ่าวดิน อันก็ขอบคุณหลายๆครับ แบตกับเบิดไว้ไว้พี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ย สวยๆเลยครับ น้ำก็ไหลแห้งๆครับข้างล่าง คุณ น้ำไหลแบบแห้งเลยครับ ตามริมฝั่งลำห้วยลำเซ หาพี่น้องหา หาอยากหากิน กันไป ครับผม ปืดนอนพี่น้อง ปืด โอ้นะ นางดินนะครับเนี่ย เอาแล้วเขาก็ถมไว้ครับ หนอนี่เป็นจังไหนเนาะ โอ้ย ก็นี่พี่น้อง มึงเนี่ย สองนอครับ ปาด แม่เพื่อนซับไปเหรอ เหลือตะล่ำพี่น้อง นอนี่ มึงกันนะมาเมือดแท้ โอ้ยวันนั้นน่ะซับ คุณน่ะ นี่คนซับเอาเลย ครับผม เออเทศขอนไฟน้ำพี่น้อง ปาด เห็ดขอนไฟน้ำครับพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย เห็ดขอนไฟน้ำ กำลังอ่อนๆครับกำลังเกิด เอาดินสีเก็บใส่ถุงพลาสติกครับ ไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บไปได้ครับนี่ กำลังอ่อนๆเลยครับ นี่ครับ ปาด นี่เพื่อนอ่อนๆนี่แกงใส่หน่อไม้แซ่บไปได้ครับพี่น้องเคยกินบ่ เห็ดขอนฝ้ายน้ำนะครับ นี่ เก็บเด็กเก็บหน่อยผสมหน่อย เก็บหน่อยผสมลายไป แกงใส่หน่อไม้จะสวยแซ่บเลยล่ะครับ น้ำอนางอดตัวครับ น้ำยะนางอวดตัว เห็ดขอนฝ่ายน้ำ นี่ครับ เก็บไปแกงครับพี่น้องครับ ก็เด้งครับ โอ้นอนนี่ครับ เขียวปื้อๆเลยเนี่ย เห็ดหน่อไม้ส้มครับ โอ้ นะครับ ปืด นอนนี่พี่น้อง ไง อุ้ยลายอับอายอยู่ครับผมนะว้าย นะครับ นี่ ครับ เห็ดน้ำไม้ถุง งาม บอกใหญ่เลยครับ อืด พี่น้อง อืด หน่อแบบนี้นะครับ โอ้ย หน่อสวยๆเลยครับ ครับ ปาด หน่อนี่ พี่น้อง มาเนี่ย นะ ปาด มาโพดมาโพดให้พี่น้องเนี่ย ปลาหน่อไม้ลักษณะนี่ใบบ่มีเด้อครับแต่ว่านอนเพิ่นอวบอวบครับ สุดๆยอดเลยครับ เอาดินกับกำลังย่างออกไปหา รถไปถ่าเบาตัวอยู่ข้างนอกครับ เพราะอยู่ข้างในนี่ยุ่งหลายหลายครับ ยุ่งแบบสุดๆเลยครับ เสียออกไปข้างนอกแล้วครับ งานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับ สองวันเสาร์ของวันที่เก้ากรกฎาคมครับ เนาะ นอเหี่ยวนอนั่งดินเอาเบิดครับมื้อนี้ ฝนก็ลิ่นๆครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับขาบ่าวโตบ่าวบอยครับ สวัสดีครับแล้วครับพี่น้องผม ครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับมาล่อบ่าวโตครับมึงเนี่ย ถึงกับตาคือเก่าครับ บ่าวดินกับสิเด็กกลับแล้วครับขอปิดคลิปก่อนบ่าวดินครับเพราะว่ายุ่งกับหลายครับพี่น้องผม ยุ่งหลายแห้งครับอุ้ย โอ้บ่ได้พี่น้อง บ่าวดินขอบคุญขอบคุณแห้งเอิงแห้งใจจากพ่อจากแม่จากพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนเด้อทุกหม่องทุกบอนครับ คลิปนี้บ่าวดินก็ไว้สมิสกอนครับขอให้พ่อพี่น้องที่ทางต่างแดนแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้าน ตลอดจนพ่อพี่น้องสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับฝนกระลิ่นมากแล้วครับ ลิ่นตลอดครับตลอดมือบ่ว่าสิเป็นน้ำเป็นตอนครับ ครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนครับสวัสดีครับ